สวัสดีครับ มาแนะนำสินค้าใหม่กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้มานำเสนอเป็นไมค์มิกกลอง ยี่ห้อ EIKON รุ่น DMH แปด XL มาพร้อมกระเป๋าไฟเบอร์นะครับ บรรจุไมค์มิกกลองภายใน แปด ชิ้น ที่นี้ไปดูภายในกล่องดูครับว่ามีอะไรบ้าง ภายในกล่องก็มีไมค์แปดชิ้น พร้อมแคมจับกลองนะครับ ยึดเข้ากับตัวกลอง ไมค์ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นรุ่น DM สิบสอง นะครับ เป็นไมค์ super cardioid เอาไว้จ่อกับกระเดื่อง bass drum ไมค์ตัวที่สอง แบบที่สองก็จะเป็น DM หนึ่ง นะครับ DM หนึ่ง นี้มาทั้งหมด สี่ ตัว สี่ ตัวด้วยกันครับ เป็นไมค์ cardioid นะครับ เอาไว้จ่อทอมหนึ่ง ทอมสอง floor tom อ่าแล้วก็ไมค์แบบที่สามก็จะเป็นไมค์รุ่น ซี เอ็ม หกศูนย์สอง จะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ไมโครโฟนใช้ไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีฟองน้ำมาให้ด้วยเอาไว้จ่อกับแฉทองเหลืองนะครับ แฉส่งแฉตัด hi-hat แฉ ride นะครับ น่าใช้มากเลยลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลย ราคาก็ไม่แพงนะครับ ไมค์รุ่นนี้คุณภาพดีแบรนด์ต่างประเทศนะครับคลิปนี้ก็แนะนำกันแบบคร่าวๆนะครับ ใช้งานเสร็จเราก็เก็บเข้ากล่องกัน พกพาสะดวกใช้งานก็ง่ายกับ EIKON DMH แปด XL ราคาแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ก็ดูที่ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้นำเสนอกันแบบคร่าวๆนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ